สวัสดีครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นรถยนต์ทาทาซีนอน รุ่น เอ็น จี วี Heavy Duty หรือว่ารุ่นเพลาลอยครับ ซึ่งก็หายไปนานเหมือนกันครับ ที่ไม่ได้ออกรายการหรือว่าออกมาพูดเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้มีโปรโมชั่นค่อนข้างดีฮะตั้งแต่ Motor Expo เป็นต้นมานะฮะคือธันวาปีห้าหก จนถึงทุกวันนี้นะครับ โปรโมชั่นที่ออกมาค่อนข้างอพอใจแล้วก็ให้ประโยชน์กับลูกค้าค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี วี เพลาลอยนะฮะ รุ่นดีเซลเพลาลอย เรามาพูดถึงเรื่องของสเปครถยนต์คร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ดีเซลนะครับเริ่มต้นที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นเครื่องดีเซล สองพันสองร้อย ซีซีฮะ Common Rail เทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า กระบะเปิดได้สามด้าน ความยาวก็ยาวสองเมตรห้าสิบ กว้างเมตรเจ็ดสิบสอง ก็บรรทุกได้สองตันไม่เกินสองตันสามฮะถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นเบาะหนังนะฮะกระจกไฟฟ้า ยกสูงจากโรงงานค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ เหล็กแข็งแรงทนทานทุกอย่าง ส่วนอีกคันหนึ่งนะฮะคือคันนี้ที่ติดป้ายแดงอยู่อันนี้ก็รอส่งมอบนะครับเป็นรุ่น เอ็น จี วี รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อ่าปะอ่าต้นปีนะครับ รุ่นใหม่นี้มียังไงบ้างก็สเปคเท่าเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระบะความกว้างยาวแต่เครื่องยนต์เปลี่ยนใหม่ครับ เป็น สองพันหนึ่งร้อย ซีซีเหมือนเดิมครับแต่ว่าทำเครื่องใหม่หมดทั้งหมด แล้วก็เพลาหลังนะครับจะเป็นเพลาลอย เพลาลอยหมายถึงว่า จะแบกรับน้ำหนักค่อนข้างดีกว่าเพลาเดิมๆนะครับ เพลาเดิมๆก็ประมาณไม่เกินสองตันสามแต่นี่เป็นเพลาลอยเพลาใหญ่ เอามาจากโรงงานเลยครับก็ได้ค่อนข้างเยอะประมาณไม่เกินสามตันหรือสามตันกว่าเห็นบางท่านบรรทุกนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะฮะ นะฮะเพลาลอยเป็นเหล็กหล่อแข็งนะฮะอัดขึ้นลูกค่อนข้างทนทานแข็งแรง โชว์รูมทั่วประเทศไทยก็มีอยู่ห้าสิบสามศูนย์นะฮะประมาณนี้ครับคร่าวๆ โปรโมชั่น ต่อเลยนะครับโปรโมชั่นก็ที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับมีทั้งแบบประชาชนทั่วไปแล้วก็แบบข้าราชการนะครับ ข้าราชการก็จะ เร้าใจหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยหรือเงินดาวนะครับ มีดาวน้อยๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่เก้า ผ่อนนานได้ แปดสิบสี่ เดือน หรือ เก้าสิบหก เดือน มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งมีทองคำ ถ้าไม่เอาทองคำก็ตีค่าเป็นเงินก็ สองหมื่น บาทนะครับ ของแถมอื่นๆอีกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกฟิล์มกรองแสงเครื่องเล่น ดี วี ดี พยางกรอบป้ายไรเนอร์พวกนี้ฮะ โปรโมชั่น ผมว่าตอนนี้เศรษฐกิจหลายๆอย่างเริ่มไม่ค่อยดีเหมือนกัน แต่ว่ารถทาทานี้เป็นรถที่แนวธุรกิจนะฮะแนวอุตสาหกรรมแนวทำงาน ซึ่งคนส่วนใหญ่มาซื้อนะครับ ก็จะมีธุรกิจของตัวเอง มีบริษัทประกอบกิจการต่างๆนะฮะผมว่ารถทาทาเป็นรถที่น่าลงทุนในการใช้งานบรรทุกงานหนักค่อนข้างคุ้มค่า ภาษีนะครับ ถ้าเป็น เอ็น จี วี ปีหนึ่งเสียประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาท ยี่ห้ออื่นก็พันไปปลายนะครับ เติมน้ำมันทีหนึ่งก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะฮะดีเซล ของเรา เอ็น จี วี เติมทีหนึ่งก็สามร้อยกว่าบาท สี่ร้อยหน่อยๆ ก็วิ่งได้สี่ร้อยโลนะฮะสี่ร้อยโล สามร้อยห้าสิบโล คุ้มครับ คุ้มมากๆ ส่วนด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้เป็นศูนย์บริการนะครับ อันนี้คือศูนย์บางนาทาทาบางนานะฮะ ทั่วประเทศไทยก็มีหลายศูนย์แตกต่างกันไปฮะ ออฟฟิศ การจัดออฟฟิศต่างๆก็แตกต่างกันไป นี่คือที่เห็นนี้คือเป็นศูนย์ทาทาบางนา ก็อยู่ที่บางนาตราดกม สี่จุดห้า ตรงข้ามตึกเนชั่นบางนาครับ หากันไม่ไม่ยากครับ ติดถนนเลยครับ ก็เบอร์ติดต่อถ้าง่ายๆหน่อยนะฮะเรื่องงานขายก็ ติดต่อที่คุณออยได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง ห้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หก สาม แปด เจ็ด หนึ่ง นะฮะอันนี้คือรอบบริเวณออฟฟิศด้านหน้านะฮะอนาคตก็ว่าจะติด กระจกนะฮะให้ดูสวยงามฝุ่นไม่ค่อยไม่ค่อยเข้านะฮะคือเป้าหมายที่การจัดการจะติดตั้งใหม่นะฮะอันนี้เป็นรูปแบบด้านหน้าครับ นี่หน้าโชว์รูม นี่เป็นถนนบางนาตราดนะฮะที่เราเห็นอยู่เนี่ยฮะ เราติดถนนใหญ่นะครับ การสัญจรไปมาสะดวกฮะมาเข้าศูนย์ก็สะดวกหรือการเข้ารับบริการ ก็ติดต่อได้เลยครับเผื่อจะ โทรมาถามคิว เข้ามาบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือซ่อมรายการต่างๆหรือซื้ออะไหล่นะครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ต่อเบอร์สองสองนะฮะ ศูนย์บริการเราพร้อมให้บริการเต็มที่ครับ ถ้างั้นผมก็มีสิ่งที่แนะนำคร่าวๆเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในคราวหน้าครับผมขอบคุณมากครับ